สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูพลอยพาเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยค่ะ จะมาฝึกอ่านภาษาพาทีกันค่ะ ต่อจากครั้งที่แล้ว จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลย ให้เด็กๆนำหนังสือภาษาพาทีขึ้นมา แล้วเปิดไปหน้าที่ 6 นะคะ และมาฝึกอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยค่ะ ด้านบนนะคะที่เป็นแผ่นกระดาษนะคะ สีส้มๆ มีคำอ่านอยู่ เด็กๆชี้และอ่านตามไปพร้อมกับคุณครูได้เลยค่ะ อธิบายเพิ่ม เติมความรู้ อธิบายเพิ่ม เติมความรู้ อ่านพยัญชนะ อ่านพยัญชนะ ตัวอย่าง กอไก่ อ่านว่า กอ อีกหนึ่งรอบนะคะ ตัวอย่าง กอไก่ อ่านว่ากอ ทีนี้คุณครูจะอ่านออกเสียงเลยนะคะ ก จ ด ต บ ป อ ข หอ งอ ม อ่านสระ อีกหนึ่งรอบนะคะ อ่านสระ สระตัวแรกค่ะ สระอา อ่านว่า อา สระอี อ่านว่า อี สระอู อ่านว่า อู อีกหนึ่งรอบนะคะ สระอา อ่านว่า อา สระอี อ่านว่า อี สระอู อ่านว่า อู เสร็จแล้วเด็กๆดูหน้าที่ 7 ค่ะ ด้านบนสุดนะคะ อ่านว่า อ่านแจกลูก อ่านแจกลูก การอ่านแจกลูกนะคะ ก็เป็นการประสมสระกับพยัญชนะนั่นเอง เรามาฝึกอ่านกันเลยค่ะ ตัวแรกเป็นกอไก่ ผสมกับสระอา อ่านว่า กออากา ตัวที่สอง จออาจา ดออาดา ตออาตา บออาบา ปออาปา ออาอา เสร็จแล้วเด็กๆดูด้านล่างนะคะ คำแรกค่ะกออากา คำว่ากานะคะเป็นรูปของนกนั่นเองค่ะเรียกว่าอีกา คำที่สองก็กออากาแต่กาอันนี้นะคะเป็นรูปของกาต้มน้ำค่ะเขียนเหมือนกันเลยทั้งกาที่เป็นอีกาแล้วก็กาที่เป็นกาต้มน้ำ อันที่สาม ตา ตออาตารูปนี้นะคะก็จะเป็นลูกตาของเรานั่นเอง รูปต่อไป ตาเหมือนกันค่ะ ตออาตา แต่รูปนี้หมายถึงคุณตานั่นเองค่ะเขียนเหมือนกันนะคะลูกกระตาของเราและก็คุณตาเขียนว่าตออาตาเหมือนกันค่ะต่อมา ปออาปาเด็กคนนี้กำลังปาลูกดอกนั่นเอง และคำสุดท้ายออาอาก็คือคุณอาของเราค่ะมีทั้งคุณอาที่เป็นผู้หญิงและคุณอาที่เป็นผู้ชายค่ะทีนี้วันนี้คุณครูจะสอนอ่านแค่หน้าที่6และหน้าที่7ให้นักเรียนอ่านพร้อมคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านพยัญชนะ ตัวอย่าง กอไก่ อ่านว่าก ก จ ด ต บ ป อ ขอ หอ งอ มอ อ่านสระ สระอา อ่านว่าอา สระอี อ่านว่าอี สระอู อ่านว่าอู เสร็จแล้วดูหน้าที่7ค่ะ อ่านแจกลูก กอากา จออาจา ดออาดา ตออาตา บออาบา ปออาปา ออาอา กา กา ตา ตา ปา อา ค่ะวันนี้คุณครูก็ขอจบการฝึกอ่านไว้เพียงเท่านี้เด็กๆอย่าลืมกลับไปฝึกฝนนะคะฝึกอ่านกันเยอะๆจะได้เก่งๆค่ะขอบคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ